ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท,ท่านนะคะรวมถึงกเกษตรกรผู้ประกอบการที่ติดตามรายการของเราในทุกช่องทางค่ะในช่วงคำ่คำๆหลังเลิกงานวันศุกร์แบบนี้นะคะ คุณผู้ฟังที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะเสร็จภารกิจงานกันแล้วกำลังอยู่ในช่วงพักผ่อนกับครอบครัวสบายๆนะคะส่วนคุณผู้ฟังที่อยู่ทางกรุงเทพมหานครนะคะก็อาจจะกำลังจะเจอกับรถติดบนท้องถนนค่ะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะในปีพศ2569ค่ะกับชื่อรายการวิทยุใหม่ของทางกรมปรศุสัตว์ของเรากับรายการปรศุสัตว์อัปเดตออกอากาศทุกวันศุกร์ เวลา19นากา30นาทีถึง19นาก55นาทีจะเจอเจอกับพวกเราทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386ค่ะซึ่งทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับชื่อรายการชื่อเดิมของเราไปแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือรายการปัสสัตว์พัฒนานั่นเองค่ะที่ออกอากาศเป็นประจำในช่วงเช้าๆแต่ในปี2569นี้เป็นต้นไปนะคะเราจะกลับมาพบกันในช่วงค่ำๆแบบนี้แทนค่ะและรายการปร สว์อัปเดตของเรานะคะจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารรวมทั้งสาระน่ารู้ดีๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านปศุสัตว์ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันเช่นเคยค่ะในวันนี้ค่ะดิฉันมิววลาพรเสาหงคนเดิมคนดีคนน่ารักของทุกๆท,ท่านนะคะเป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปรัสัตว์ในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังหยุดยาวมาหลายวันแล้วค่ะเชื่อว่าทุกทกท่านได้เติมไฟกันมาแล้วได้ไปเที่ยวกับครอบครัวอย่างเต็มอิ่มรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋ากันแล้วใช่ไหมคะยังไงก็ขอให้การเริ่มต้นปีใหม่2,569นี้เป็นปีที่ดีค่ะมีแต่ความสุขสมหวังการเลี้ยงสัตว์ประสบความสาเร็จ ผลผลิตทางด้านปศุสัตว์มีคุณภาพตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะทางกรมปรศุสัตว์ของเราก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเกษตรกรไทยในทุกสถานการณ์เช่นเคยค่ะ ปีใหม่แบบนี้นะคะมิวก็มีสาระน่ารู้ดีๆค่ะเกี่ยวกับสัตว์เศรษฐกิจที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาอย่างช้านานนะคะและอีกทั้งยังเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อเขาเห็นนะคะเขาก็จะล้องว่าว้าว amazing Thailand นอกจากช้างแล้วค่ะคุณผู้ฟังนึกถึงอะไรกันบ้างคะติ๊ก o k t i k t o k ่าแน่นอนค่ะนั่นก็คือควายไทยหรือกระบือปักไทยนั่นเองค่ะเพราะว่าควายไทยค่ะไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่ใช้แรงงานเท่านั้นค่ะแต่ยังผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทยอย่างลึกซึ้งเช่นการดูแลควายเป็นเหมือนการดูแลสมาชิกในครอบครัวมีความผูกพันมีความรักระหว่างมนุษย์กับสัตว์ การจัดงานประเพณีที่เกี่ยวข้องกับควายก็มีอยู่เช่นกันนะคะเช่นการจัดแข่งขันควายการทำบุญเลี้ยงควายการสู่ขวัญควายหรือการนำควายมาเป็นสัญลักษณ์ในงานประเพณีต่างๆอีกทั้งควายยังเป็นสัญลักษณ์ของความขยันขันแข็งและความอดทนของชาวนาไทยอีกด้วยนะคะ และในเร็วๆนี้คุณผู้ฟังคะกรมปรศุสัตว์ของเรากำลังจะมีงานจัดประกวดกระบือปักไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้หลักปัจฉญาเศรษฐกิจพอเพียงเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตของการเลี้ยงอย่างยั่งยืนคะ่ะ ซึ่งตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาสายพันธุ์กระบือปักไทยให้มีลักษณะดีมีคุณภาพเพิ่มจำนวนกระบืออันจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยโดยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่นำกระบือไปใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร ต่อยอดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ภายใต้หลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือปักไทยค่ะและทางกรมปศุสัตว์ของเรานะคะก็ได้สนองพระราชดำริร่วมดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยโดยดำเนินการเตรียมความพร้อมของแม่กระบือด้วยวิธีการทางธรรมชาติและใช้ฮอร์โมนเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ และทําการผสมเทียมกระบือที่มีความพร้อมมีกระบือตั้งท้องจากการผสมเทียมและใช้พ่อพันธ์ุคุมฝูงจํานวนกว่า360ตัวและมีลูกกระบือเกิดใหม่แล้วกว่า400ตัวค่ะ และในเร็วๆนี้นะคะมิวขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะรวมถึงเกษตรกรผู้ประกอบการที่สนใจเกี่ยวกับกระบือปักไทยเที่ยวงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปักไทยประจำปีพศ2569นี้ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่13-14มกราคม2569วันนี้ก็เป็นวันที่9มกราแล้วนะคะนับถอยหลังอีกไม่กี่วันค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะเราจะจัดขึ้นณศูนย์วิจัยและพัฒนาโคโนมอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยในด้านการพัฒนาการปศุสัสตว์และเพื่อจัดประกวดการแข่งขันกระบือปักไทย ซึ่งจะเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับเกษตรกรและประชาชนผู้สนใจได้รู้จักคัดเลือกกระบือปักไทยพันดีไว้ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะและเพื่อเป็นเวทีพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการแสดงผลงานในการพัฒนาการผลิตกระบือปักไทยตลอดห่วงโซ่การผลิตถึงการบริโภคระหว่างหน่วยงานรัฐ องค์กรภาคเกษตรกรกลุ่มผู้ประกอบการและองค์กรภาคเอกชนค่ะรวมถึงเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับเกษตรกรประชาชนผู้สนใจด้านการจัดการการเลี้ยงกระบือปักไทยการปรับปรุงพันธุ์การป้องกันโรคระบาดการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอาหารสัตว์และเทคโนโลยีการผลิตกระบือปักไทยที่มีคุณภาพโดยงานในปีนี้นะคะมีกิจกรรมหลากหลายมากมายค่ะ จัดยิ่งใหญ่เช่นเคยค่ะโดยนิทรรศการนะคะประกอบด้วยสองโซนด้วยกันโซนแรกค่ะจะเป็นโซนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยซึ่งโซนนี้นะคะจะเป็นการนําเสนอและก็ออกแบบนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยอันเป็นสัตว์เศรษฐกิจและมรดกทางวัฒนธรรมของชาติค่ะ ทั้งนี้ค่ะเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยซึ่งประกอบด้วยพระราชปณิธานของพระ,ะบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสารรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยร่วมถึงผลการดําเนินงานของโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือปักไทยโดยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐเอกชนและก็ชุมชนด้วยค่ะและนิเทศาการโซนที่2นะคะจะเป็นโซนนิเทศาการวิถีชีวิตคนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคนค่ะ แ,แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะซึ่งนิทรรศการโซนนี้ค่ะจะนำเสนอและออกแบบนิทรรศการที่แสดงเรื่องราวความสำคัญระหว่างคนกับควายซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในสังคมเกษตรกรรมเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตพื้นบ้านที่เกี่ยวกับระบือปักไทยส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นและผู้ ภูมิปัญญาท้องถิน่นที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งประกอบด้วยประวัติและความสัมพันธ์ของควายไทยการขึ้นทะเบียนพันธุ์สัตว์กระบือปักไทยวิถีชีวิตคนเลี้ยงควาย ความผูกพันระหว่างคนกับควายอย่างเช่นการไถานาการเดินทางการแสดงในประเพณีท้องถิ่นต่างๆค่ะรวมถึงการพัฒนาอาชีพโดยการนำผลิตภัณฑ์จากควายมาร่วมแสดงและจำหน่ายค่ะซึ่งสายช็อปห้ามพลาดนะคะเราจะมีทั้งเนื้อควายกาแฟนมควายกาแฟขี้ควายปุ๋ยผ้ามูลมงคลและการท่องเที่ยวเชิงเกษตร หากคุณผู้ฟังท่านใดมีบุตรหลานหรือเ,เด็กๆนะคะที่สนใจเกี่ยวกับควายแสนรู้เราก็มีควายแสนรู้นำมาแสดงด้วยนะคะโดยให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการให้อาหารควายแล้วก็สามารถถ่ายรูปกับน้องได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ฟังท่านใดที่เป็นแฟนพันธุ์แท้สายประกวดแล้วก็แข่งขันกระบือปักไทยค่ะปีนี้เรามีการประกวดทั้งหมด16รุ่นด้วยกันมีทั้งการประกวดกระบือปักไทยดำและกระบือเผือกค่ะตั้งแต่ร, ữ, ร,รุ่นลูกกระบือกระบือรุ่นกระบือหนุ่มสาวไปจนกระบือโตเต็มวัยค่ะใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืมไปเชร์ติดขอบสนามกันเยอะๆนะคะ โดยการประกวดในครั้งนี้จะเป็นการชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนสามถ้วยด้วยกันค่ะซึ่งถ้วยพระราชทานชนะเลิศยอดเยี่ยมแกรนแชมเปี้ยนนะคะจะเป็นกระบือปักไทยเพศผู้จำนวนหนึ่งรางวัลและถ้วยรางวัลพระราชทานชนะเลิศยอดเยี่ยมแกลนแชมเปี้ยนกระบือปักไทยเพศเมียจำนวนอีกหนึ่งรางวัลค่ะ และอีกหนึ่งถ้วยพระราชทานนะคะจะขาดไปไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือการแข่งขันกระบือปักไทยประเภทการใช้ประโยชน์ทางการเกษตรหรือเรียกว่าควายไถายนาน,นั่นเองค่ะซึ่งเป็นการร่วมอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของการใช้ประโยชน์ด้านแรงงานของกระบือปักไทยซึ่งก็จะมีถ้วยพระราชทานกระบือปักไทยยอดเยี่ยมประเภทการใช้ประโยชน์ทางการเกษตรอีกหนึ่งรางวัลน,นั่นเองค่ะสําหรับเกษตรกรที่ผ่านตามหลักเกณฑ์ในการแข่งขันมากที่สุด นะคะคก็จะได้ถ้วยรางวัลน,นี้ไปค่ะยังไงก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะคะการแข่งขันไทยน้านี้ถือว่าหาดูได้ยากมากๆเลยค่ะ เราพูดถึงงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปักไทยที่มีทั้งโซนนิทรศการกิจกรรมหลากหลายมากมายรวมทั้งการแข่งขันกระบือปักไทยนอกจากนี้นะคะทุกท่านเรายังมีประเพณีสู่ขวัญควายและประเพณีวิ่งควายที่จะนำมาแสดงให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะมิวขอแอบกระซิบว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะเพรทุกท่านไม่ต้องเสียค่าเข้ารับชมค่ะ และสำหรับกระบือที่เข้าประกวดครั้งนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าหมดเขตการรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยค่ะและกระบือที่ส่งเข้าประกวดค่ะจะต้องมีผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการว่าเป็นกระบือปักไทยโดยมีรูปร่างลักษณะตรงตามอัตลักษณ์ ลักษณะประจำพันธุ์ของกระบือปักไทยตามการขึ้นทะเบียนพันธุ์สัตว์ของกรมปศุสัตว์และต้องมีเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ติดอยู่ที่ตัวกระบือแบบถาวรอ,อย่างเช่นติดเบอร์หูพลาสติกการสักเบอร์หูหรือมีการฝังไมโครชิพ และสำหรับกระบือที่ได้รับรางวัลครั้งนี้นะคะสำหรับเพศผู้ก็จะมีการเก็บรักษาพันธุก,กรรมกระบือปักไทยจำนวนไม่น้อยกว่า500โดสซึ่งน้ำเชื้อที่รีดแล้วถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของทางกรมปรศุสัตว์ทั้งนี้ก็เพื่ออนุรักษ์สืบสารรักษาต่อยอดกระบือปักไทยภายใต้หลักปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือปักไทยและนำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของกรมปรศุสัตว์ต่อไปค่ะ ซึ่งปีนี้ใครจะได้เป็นแชมป์เปี้ยนยังไงก็อย่าลืมไปติดขอบสนามกันนะคะ13-14มกราคม2569นี้รู้ผลแน่นอนค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นหรือที่มาของพันธุ์กระบือปักไทยที่ขึ้นทะเบียนนะคะเรียกได้ว่ามีมาอย่างช้านานมากๆาเลยค่ะเริ่มตั้งแต่สำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์กรมปศุสัตว์ของเราได้มีการศึกษาวิจัยพัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งได้เริ่มปรับปรุงพันธุ์กระบือปักมาตั้งแต่พศ2518โดยเกิดขึ้นระหว่างความร่วมมือของหน่วยงานรัฐมหาวิทยาลัยต่างๆในการวางแผนการ ปรับปรุงพันธุ์กระบือในระดับประเทศค่ะและให้สถานีบำรุงพันธุ์ศาสตร์จุรินในขณะนั้นนะคะซึ่งปัจจุบันก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์กระบือค่ะซึ่งทําหน้าที่เป็นศูนย์ปรับปรุงพันธุ์กระบือแห่งชาติได้รวบรวมพ่อพันธุ์กระบือพันธุ์ที่ดีจากทั่วประเทศมาเลี้ยงโดยมีเป้าหมายการปรับปรุงพันธุ์เพื่อผลิตพ่อแม่พันธุ์ที่มีความสามารถถ่ายทอดลักษณะทางเศรษฐกิจที่ดีไปสู่ลูกหลาน ก็คือการโตเร็วให้ลูกดกเลี้ยงได้ดีในสภาพแวดล้อมของเกษตรกรรายย่อยในชนบทโดยในระยะแรกนะคะใช้วิธีการคัดเลือกผ่านการทดสอบสมรรถภาพการเจริญเติบโตที่สถานีทดสอบกลางนาศูสู์์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ลำพยากลางหรือปัจจุบันเรียกว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาโคเหนือค่ะ และในปี2538นะคะกรมปศุสัตว์ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลประเทศออสเตรเลียนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปเข้ามาใช้การจัดเก็บข้อมูลและบันทึกข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ค่าทางพันธุกรรมซึ่งได้ค่าคุณค่าการผสมพันธ์ของกระบือแต่ละตัวและได้นำค่าคุณค่าการผสมพันธ์นี้ค่ะมาร่วมใช้จริงๆในการคัดเลือกสัตว์ ตั้งแต่ในปี2,540เป็นต้นมาคุณผู้ฟังคะเรียกได้ว่ากว่าจะพัฒนาสายพันธุ์กระบือปักไทยเราใช้เวลาตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2,518จนถึง31สิงหาคม2,566ถ้าลบกันแล้วคะ่ะเราใช้ระยะเวลาร่วม48ปีกว่าจะได้พันธุ์กระบือปักไทยที่ได้ขึ้นทะเบียนจนปัจจุบันนี้คะ่ะ สำหรับพื้นที่ดําเนินการเลี้ยงแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์กระบือปักไทยนะคะก็มีพื้นที่ดําเนินการแล้วก็เป้าหมายการผลิตตั้งแต่พศ2565จนถึงปัจจุบันในสถานที่ดังนี้ค่ะได้แก่ศูนย์วิจัยและพัฒนากระบือในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นครพนมอุทัยธานีพะเยาจันทบุรีและนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับลักษณะและมาตรฐานพันธุ์ของกระบือปักไทยดำนะคะซึ่งลักษณะทั่วไปค่ะก็จะมีขนาดใหญ่สมส่วนผิวหนังจะมีสีดำเทาเป็นมันและหนังหนาค่ะส่วนขนนะคะก็จะมีความเรียบละเอียดท่าทางเดินคล่องแคล่วนิ่มนวลปาดเปี้ยวรอยเท้าหลังข้ามรอยเท้าหน้าอารมณ์ดีมีเนื้อเต็มค่ะ ในส่วนของใบหน้านะคะจะมีใบหน้าที่เต็มหน้าผากนูนเล็กน้อยจมูกใหญ่มีเหงื่อชุ่มเปียกตานูนแจ่มใสมีกระพี้ขาวหรือจุดขาวที่หัวคิ้วแก้มและมุมปากขากรรไกรแข็งแรงอ้าได้กว้างใบหูมีขนาดบานกลางมีขนยาวสีขาวปกคลุมด้านในส่วนปลายหูนะคะก็จะมีสีดำ มีเขาขนาดใหญ่วงเขากว้างพองามสม่ำเสมอในส่วนของลำคอก็จะมีลักษณะที่ใหญ่เต็มรับกับหัวและไหลมีบั้งคอและบั้งหน้าอกสีขาวค่ะในส่วนของพื้นท้องนะคะก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนลึงลัดกับหน้าท้องอันทะใหญ่เสมอกันไม่บิดเบี้ยวส่วนท้ายค่ะ ก็จะมีท้ายที่กว้างและลาดมีเนื้อเต็มรับโคนหางใหญ่และหางยาวเลยสอกหลังผู้หางยาวดำเป็นมันสะโพกกว้างมีกล้ามเนื้อนูนเด่นแข็งแรงไหล่หนากว้างมีเนื้อเต็มแข็งแรงรับกับหลังหน้าอกกว้างใหญ่ลำตัวยาวกว้างลึกมีความจุไม่รัดเหมือนท้องม้าหลังแบนตรงไม่แอน่นค่ะ ในส่วนของขานะคะจะมีขาลักษณะตรงข้อขาแข็งแรงมีสีขาวแก่ขาหลังค่ะถ้ามองจากด้านข้างจะแอ่นไปด้านหลังเล็กน้อยสปริงตัวดีและแข็งแรงและมีเท้าที่ใหญ่แน่นหนาชิดกันไม่สั้นหรือยาวจนเกินไปเมื่อยืนจะแบะออกด้านข้างเล็กน้อย ซึ่งลักษณะเด่นที่พบเห็นนะคะบริเวณใบหน้าก็จะมีจุดขาวบนหน้ารวมไม่น้อยกว่า5จุดได้แก่บริเวณเหนือหัวตาด้านซ้ายและด้านขวาขนาดและตำแหน่งเหมือนกันทั้งสองข้างไม่น้อยกว่า2จุดค่ะและบริเวณแก้มนะคะหรือกามด้านซ้ายและขวาสองข้างจะอยู่ตำแหน่งที่ตรงกันไม่น้อยกว่า2จุดค่ะ ส่วนบริเวณใต้คางนะคะก็จะมีเม็ดไฟขนาดใหญ่และมีขนสีขาวยาว1จุดค่ะสำหรับลักษณะและมาตรฐานพันธุ์กระบือปักไทยเผือกนะคะเมื่อกะรู่เราเป็นกระบือปักไทยดำแล้วนะคะเรามาดูกระบือปักไทยเผือกกันบ้างค่ะว่าจะมีลักษณะโดดเด่นอย่างไรบ้างค่ะในส่วนของร่างกายนะคะอัตลักษณ์ของกระบือเผือกค่ะ จะมีจมูกที่มีสีชมพูเขาสีชมพูหรือสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเหลืองอ่อนค่ะขนตามีสีขาวผู้หางสีขาวหรือสีน้ำตาลแดงกีบจะมีสีชมพูหรือสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเหลืองอ่อนสอดรับกับสีขาวผิวพันธุ์มีสีชมพูและมีขนสีขาวค่ะ ส่วนลักษณะประจำพันธ์นะคะจะมีขนาดปานกลางถึงใหญ่รูปร่างมีลักษณะรูปทรงคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าสมส่วนกลมกลืนส่วนอากัปกิริยานะคะจะมีการเดินคล่องแคล่วอารมณ์ดีไม่ดุร้ายค่ะใบหน้าก็จะมีหน้ากว้างปานกลางเพศผู้หน้าสั้นหน้าผากกว้างเพศเมียหน้ายาวเรียวๆสอดรับกับรูปทรงของหัว ส่วนเขาก็จะมีโคนเขเป็นรูปสี่เหลี่ยมมนผิวขุข่าเป็นร่องเรียวยาวสมส่วนจากโคนถึงปลายเขามีขนาดที่พอดีสมส่วนสอดรับกับหน้าผากและรูปทรงของหัวค่ะซึ่งรูปทรงของเขาต่างๆนะคะก็มีหลากหลายมากมายค่ะได้แก่เขาอุ้มบาทเขาวงพระจันทร์เขาคันช้อนเขาเลเขาตู้เขากิเขางอบเขากลางค่ะ ส่วนคอนะคะก็จะมีลักษณะหนาลึกสมส่วนกับหัวและลำตัวและหน้าอกมีขนาดหน้าอกที่กว้างใหญ่เต็มไม่หย่อนยานค่ะส่วนขาหน้าและขาหลังนะคะจะมีความสมส่วนกับขนาดและลำตัวสะโพกมีความกว้างและลึกโค้งบนสมส่วนลาดเอียงสอดรับกับหลังส่วนโคนหางอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียจะมีสีชมพูใหญ่สมบูรณ์ตามวัยค่ะ และลักษณะเต้านมและหัวนมนะคะมีเต้านมสี่เต้าแต่ละเต้านมมีหัวนมหนึ่งหัวขนาดสม่ำเสมอกันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับเพศผู้นะคะจะมีอันทะที่มีขนาดเท่ากันทั้งสองข้างตามวัยไม่บิดเบี้ยวและหนังหุ้มลึงจะมีความกระชับสมส่วนทำมุมเฉียงกับพื้นท้องเล็กน้อยค่ะ และนี่ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะคะที่เราจะมองว่ากระบือปักไทยที่ดีและตรงตามอัตลักษณ์จะมีลักษณะอย่างไรค่ะ เกษตรกรท่านใดที่ลงทะเบียนแข่งขันกระบือปักไทยไว้แล้วนะคะเชื่อว่าทุกท่านก็ได้เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีมิวก็ขอส่งแรงเชียร์แรงใจให้นะคะซึ่งงานของเราจะจัดจริงในวันที่13-14มกราคม2569นี้แล้วค่ะมิวก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานด้วยนะคะรับรองว่ากิจกรรมที่น่าสนใจมีเยอะแยะมากมายค่ะ เจอกันได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคโนมอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ1ปีเราจัด1ครั้งนะคะมาร่วมสืบสารรักษาต่อยอดกระบือปักไทยภายใต้หลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือปักไทยในงานนี้กันเยอะๆนะคะแล้วพบกันค่ะ และในวันนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วค่ะเพราะว่าหมดเวลาของรายการปรสัสสตว์อัปเดตแล้วสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่อยากรับฟังรายการของเราย้อนหลังสามารถเข้าไปรับฟังได้ที่ทาง YouTube โดยพิมพ์ช่องค้นหาคำว่ารายการประสสตว์อัปเดตเมื่อรับฟังแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปุสัตว์ด้านใด ก็สามารถเข้ามาบอกกล่าวแนะนำกันได้ทาง YouTube d i l a t i o n d d ที่ทางรายการปัสสัตว์อัปเดตค่ะและหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมของรายการที่ออกอากาศไปแล้วสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปัุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะเบอร์โทรติดต่อของเรานะคะ026 5 3 4 4 4 4ต่อด้วย3351ค่ะ และอย่าลืมนะคะติดตามรับฟังรายการชื่อรายการวิทยุใหม่ของทางกรมปศุสัตว์เราค่ะรายการปศุสัตว์อัปเดตเวลาออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา19นาฬิกานาทีถึง19นาฬิกา5นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386สาหำหรับวันนี้ค่ะดิฉันมิววลลาพรเสาหงต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนแล้วพบกันใหม่สุขหน้านะคะสวัสดีค่ะ